สูตรของเราก็คือน้ำจิ้มใช้เต้าหู้ยี้อย่างเดียวเลยมันคือโบราณจริงๆหอมอร่อย <laughs> หอมอร่อย ต้นตำรับเนี่ยมันก็ต้องตั้งแต่รุ่นแม่เราอะแหละเป็นสูตรที่แม่ทำแม่ของตัวแม่นะคะทำให้ลูกๆกินในครอบครัวอย่างเงี้ยพวกญาติๆของคุณแม่ก็ทราบนะเขาจะตามมาทานกันที่บ้านเลยก็เลยจำสูตรนี้ของแม่เรามาและชื่อแม่เฮียงเนี่ยเราก็ให้เกียรติแม่เราก็ใช้ชื่อของคุณแม่ สูตรของเราก็คือน้ำจิ้มใช้เต้าหู้ยี้อย่างเดียวเลยเราจะไม่เอาน้ำซอสพริกซอสมะเขืออะไรมาช่วยอยู่ในน้ำจิ้มของเราต้องทำให้ได้3รสที่เป็นชูโรงขึ้นมาคือต้องมีเค็มเปรี้ยวหวานมันคือได้ทุกรสน่ะจริงๆแล้วถ้าคนที่อายุรุ่นแม่เนี่ยนะทุกคนทานแล้วบอกชอบทุกคนมันคือโบราณจริงๆพอชิมลงไปแล้วก็รู้เลยว่ามันคือน้ำจิ้มแบบสูตรโบราณอ่ะมันคือเป็นเต้าหู้ยี้ล้วนๆอย่างเงี้ยค่ะมันมีกลิ่นเฉพาะของเขาตัวเต้าหู้ยี้แต่ว่าก็ต้องเลือกแต่ละยี่ห้อบางตัวเนี่ยมันไม่มีกลิ่นแต่ไอสูตรที่โบราณจริงๆอ่ะมันจะมีกลิ่นเต้าหู้ยี้อ่ะช่วยให้ชูโรงของสุกี้อ่ะมันอร่อยขึ้น ปกติอ่ะไปทานอย่างเงี้ยคือน้ำก็จะใสๆเราก็ไม่ทราบนะร้านอื่นเขาทำไหมแต่เราก็จะมีสูตรของเราสูตรหนึ่งที่ว่าทำให้น้ำสุกี้มันข้นขึ้นเหมือนกับน้ำซุปของญี่ปุ่นนะคะเราก็จะเอาสูตรตรงนี้มาใช้หมูที่เราหมักโดยที่แบบว่าไม่ได้ใช้ผงปรุงหรือผงชูรสช่วยห่วงสุขภาพด้านนี้ด้วยสำหรับตัวเราแล้วก็เราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ทานในของที่ดีๆกับเราด้วย